ฮะ
นี่หยัง ว่าตัวใหญ่แหละ
ปู
บูหาอีดูมีบ่ หาจังได นี่เด้นี่แม่นบ่ดินจะเดี่ยวจะเดี่ยวอยู่นี่
อืม
งมมึงดู นี่บ่ ไปหาหมอไหม เมื่อกี้หาจังได หึ หาจังไดเมื่อกี้
หาน้องเดียว
ดิมันขึ้นมาสิวะ
อืม
เห็นอยู่ไหม
ไก่มาให้ละ
มาดูเผื่อมันมีอีก อืม มีหูปะ
ไม่มีหู ไปใส่
เอาไปหาพังพุ่นอ้อมไปพุ่น เอออันนี้ตัวใหญ่เนาะ กุมารหาปูกินแล้วคะ เดี๋ยวกุมารก็จะขุดรูแล้วนะคะ ตอนนี้ให้สาวๆ ให้สาวๆดำมาให้สุดนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยว เขาจะว่าลงไปแล้ว เฮ็ดบ่แล้วแล้วหนี มันจะเสียชื่อเสียง <laughs> เอาให้สุด กุมารก็เริ่มหาปูกินแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งเพิ่งก็จะลากไก่กินแล้วนะคะ มีไหม หาดูอ้อมๆนะ กุมารกุมารหาปลาหาปู
ที่พี่ค้าจริงนะหาปูหาปลา
เก่งเนาะเลี้ยงเมียได้อยู่บ่
ได้
เงินเดือนก็ได้แล้วเด้เนี่ย เงินเดือนออกมีจัดอยู่เด้เนี่ยบ่ปากเด้ นี่มีบ่เนี่ยแถวแจแจ นี่ไงตัวนึงอ่ะนี่เนี่ยมาเอาเร็วๆนี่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  นี่เห็นไหมน่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ จับมาเลย เก็บเออนั่นแหละ โอ้ยมันไต่ขึ้นมาเทิงพี่ว่ะ
อืม
หมายความว่ามีคนไปกวนน้ำข้างล่างมันก็จะขึ้นมาเทิง
แล้วค่ะเก่ง
ไปหาอีโด หายพูนไต่ไปพูน หาไปเป็นแท่หน้าแหละ มันก็พอปนแล้วเด้น่ะ ปนกินผู้เดียวได้แล้วเด้ มา ช่องปู่เห็นบ่เนาะ คุณมาหน่อย แม่นอยู่มาตาเนี่ย หาดีๆได้ ได้มาอีกสามตัว เขาก็ไปป่นได้แล้ว กุมารหมานจริงๆ แม่ ได้อีกแล้ววะ อันนี้ได้สองตัวนะเต็มมือแล้วนะคะ ถ้าได้อีกตัวนึงจะไปไว้ใส่ <laughs> ข้างล่างบ่มี มันอยู่เทิง
แกพูดแกพูด
ฮะ ไปใส่ ทางพูดวะ มาหาบ่ฟังพี่วะ ดึงอย่างซอย ออกไป ฮะ ออกแล้ววะ โอ้มันดึงซอยเดียวสัน <laughs> มาทางนี้ นี่นี่ไปหาอยู่นู่น <coughs> นี่ให้หน้านี่นะ ขึ้นมา มันดึงซอยเดียว <laughs> มาทางนี้ เออ
ได้สองตัวได้สอง
ได้ยัง
ปู
หาอีกจักตัว
หาอีกสักตัว
ปนให้สู้ผู้สาวกินได้ผู้สาวเฮ็ดสุดแล้วนะเห็นป่ะนะ แจ๊ เห็นใช่ปะ เห็นเหรอ
ปู
แจ๊ ให้ตัวอะไรน่ะ
ปู
เจ๊ เอาเอาจังไดล่ะบัดนี้ ฮะมันไต่ขึ้นมันเอาจังไดบัดนี้มือก็เต็มเลยเฮ็ดจังได ฮะ มือเต็มเลยเฮ็ดจังได
ถืออะไรเนี่ย
ถือเดี๋ยวเดี๋ยวถือจังไดกูก็ย่านคือกันไหม ให้ผู้สาวถือไป
เอาคุ้งคุ้ง
ถุงอยู่ไส ถอดส่งมาใส่ตัว
บัง
<laughs> โอ้ยตายละอยู่ไส โอ้ยอยู่นี่ เอาเอาจังไดแล้วบัดนี้มือก็เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาถุงมาเด้อแป๊บนึงนะ
อืม ไปแล้วอืมตัวหนึ่ง
โอ้ เจ๊โอ้ข้างล่างอีกตัวนึง
ไปอีปูตัว
เอา ใส่อย่างกระสอบยาวปะเนี่ยก้าวสิหายมันเต็มวะ
เนี่ย
ดูใส่ละอีกตัวนึง โอ้คือตาดีใช่ปะ เออ นี่กุมารสายตาดีนะจ๊ะ หาไปฟังพุ่นดูพูนสุดพุ่น กุมารหากินเก่งเว้ย ตาดีพร้อม
ไม่ว่าตายหรอก
เอาไปยัง ฮะ
ฮะ
ไปยังบ่อดตาย
หาสู้สี
เต้ ฮันเดฮันเดตัวหนึ่งฮันเดเด้เออได้อีกแล้วโอ้เก่งเก่งเก่ง ว้าย บ่มีคำแมงดาพุ่นวะ ฮะมีบ่แมงดา
มีเยอะเหมือนกัน
เต้ โอ้เก่งเก่งคลิปเนี่ยไว้นี่จ้ะกุมารหากินง่ายจังเก่งมาก กระสอบมันไปถึงบ้านก็คือปูหายหมดนะคะข้างล่างถุงขาดนะคะ <laughs>